กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านอรุณการไม้เกตนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวง กับผมในนามของผู้ดำเนินการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ และผู้เข้าร่วมการแข่งขัน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในวันนี้ กองสวัสดิการสังคมและเทศบาลเมืองลัดหลวง ได้รับอนุมัติงบประมาณ ให้ดำเนินการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ สร้างความสามัคคีระหว่างชุมชนด้วยกัน และระหว่างชุมชนกับเทศบาล
นี้จัดขึ้นมามีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อ เชื่อมความสามัคคีใน คณะกรรมการชุมชนนะครับซึ่งท่านเองมีบทบาทหน้าที่ในการทำงานของแต่ละชุมชนนะครับแต่วันนี้นะครับทั้งหมด 42 ชุมชนมารวมอยู่กันณที่นี้ ที่เดียวนะครับซึ่งถือว่าท่านเองเป็นกำลังหลักนะครับในการขับเคลื่อนงานของทาง เทศบาลก็ถือว่าท่านเองก็เป็นตัวแทนที่มาจากพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้มาทำอีกหนึ่งหน้าที่นะครับก็คือมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดพิธีการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์นะครับประจำปีงบประมาณ 2556 ณ บัดนี้ครับ